ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การฝึกสมาธิก็พัฒนาสู่ปัญญา คำว่าปัญญาในทางพุทธศาสนา ปัญญาเพื่อความพ้นทุกข์นั่นเอง แต่ต้องอาศัยการฝึกจิตเหมือนกัน จิตที่ฝึกดีแล้วก็ย่อมนำมีปัญญานำความสุขมาให้ และพ้นจากทุกข์ได้ แต่ปัญญาถึงขั้นระดับไหนถึงจะแก้ความพ้นทุกข์ได้ เราได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเรียนรู้ กันมานานแล้ว ว่าทุกข์ คืออะไร เราก็รู้อยู่ว่าทุกข์นั้นก็ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ เมื่อเราอยู่กับคนที่เราไม่ชอบใจ เราคนอยู่กับคนที่ไม่ถูกใจก็เป็นทุกข์ ในชีวิตประจำวันของเราก็เราก็จะต้องเจอคนที่เราไม่ถูกใจ ว่าประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ โดยเฉพาะเราประสบกับสิ่งที่ร่างกายเราเปลี่ยนแปลง ความเจ็บปวด ไม่สบายเกิดขึ้นนี่ ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาในใจ แล้วเรามีคนที่เราชอบใจเอาพัดพากจากกันไปอีก ก็เป็นทุกข์อีก นี่เรื่องทุกข์ของอริยสัจ รวมความแล้วก็คืออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์นั่นเอง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สรุปใจความก็คืออุปทานขันธ์ทั้งห้านี่เป็นตัวทุกข์ พระองค์ก็สอนวิธีออกจากทุกข์ว่า ทำอย่างไร ว่าตัณหาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ตัณหาอุปทานทุกข์จะเกิดขึ้นมาได้ เพราะธรรมะ ตัณหาอุปทานนี่ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ถ้าไม่มีตัณหาไม่มีอุปทานความทุกข์ก็ไม่มี แต่เราก็ยึดเอาว่าความทุกข์ก็เป็นเราทุกข์ ตัณหาก็เป็นเราอีก ความจริงก็เป็นธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นอกุศลธรรมเลย ที่อยู่ในจิตใจของคนเรา แต่ไม่มีใครที่จะรู้แจ้งเห็นจริงได้ว่าปัญญาไม่เกิดนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้แล้วก็มาสอน วิธีปฏิบัติให้เรามีพุทธะ ในใจเรา ทำให้ตื่นรู้สู่พุทธะ เราก็ต้องพยายามปฏิบัติ บางคนก็มีความศรัทธาสามารถทำทานได้เป็นปกติ อยู่สม่ำเสมอ แต่บารมีก็อาจจะยังไม่ถึงเรื่องของศีล ถ้ามีบารมีมากขึ้นก็อบรมจิต เห็นโทษของความไม่มีศีล จะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบก็ได้ มีศรัทธามากๆก็เป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ ก็ เป็นผู้ที่เคยฝึกฝนอบรมมาแล้วนะ นี่ก็เป็นปัญญาเหมือนกันนะ เห็นความวุ่นวาย ถ้าเราไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมกายก็วุ่นวาย เดือดร้อนกันไป เกิดความไม่สงบ อานิสงส์ของศีลสีเลนะสุขติงยันติศีลนี้เกิดความสุข ในชุมชนในหมู่ในหมู่คณะ และในครอบครัวถ้ามีศีลก็เกิดความร่มเย็น อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากมายแต่ว่า มีศีลธรรม ก็เกิดความร่มเย็นเกิดความเป็นสุข ขึ้นมาในครอบครัว ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดจาก็พูดจาที่ดีๆอยู่ในศีล วาจาที่อ่อนหวานวาจาที่ไพเราะ วาจาที่พูดจริง ไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ นี่ก็เป็นปัญญาที่ เราเห็นโทษเห็นภัยของความไม่มีศีล ไม่มีทานก็เสียสละทำบุญทำทานช่วยเหลือสังคม แต่ความทุกข์มันก็ยังเกิดขึ้นในใจได้ นะขั้นนี้เราจะ ให้ทุกข์หมดไปยังไม่ได้จิตใจยังวุ่นวายจิตใจยังสับสน ยังฟุ้งซ่าน ยังกลัว ยังไม่ตกกังวลอยู่ ยังมาฝึกสมาธิกัน ทำกุศลให้ถึงพร้อม เมื่อปัญญาเห็นโทษของความวุ่นวาย ของจิตใจแหละ อย่างบางคนเกิดความเครียดจนนอนไม่หลับก็มี เห็นว่าเอ๊ะทำไมจิตของเรา จึงเป็นอย่างนี้ ก็หาทางออกจากทุกข์ ก็มาสวดมนต์ทำวัดภาวนาเจริญพุทธานุสติ ในสุดก็มาเจริญพระกรรมฐาน คำว่าเจริญพระกรรมฐานก็คือฐานที่ตั้งของการงาน ทำให้มันดีขึ้นภาวนาคือทำให้เจริญขึ้น เพราะปกติ จิตไม่ได้สงบไง เพราะไม่ได้อบรมจิต มันร่างกายนะเราไม่มีอาหารไม่มีน้ำให้เขาก็หมดกำลัง จะทำงานการอะไรก็ไม่ได้ สมองก็เบลอ ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องเพิ่มอีกแล้ว มีข้าวแล้วมีน้ำแล้วก็น้ำเปล่าๆก็อาจจะไม่ได้ก็ต้องมีกาแฟสักหน่อยก็ได้ มีชาสักหน่อย มันก็เป็นการอะไรที่ทำให้สมองมันแจ่มใสขึ้น ถ้าเกิด รับประทานพอดีพอดี คือความหมายก็คือว่าถ้าร่างกายไม่ได้รับอาหารรับน้ำ ไม่มีกำลัง จิตนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าจิตไม่ได้รับการพักผ่อน จิตไม่สงบ จิตไม่มีกำลัง แต่สิ่งที่จะทำให้จิตไม่สงบนั้นก็มีหลายประการด้วย ความยินดี ก็ทำให้จิตวุ่นวายไปอีกอย่างหนึ่ง ความยินดีความพอใจความยินร้ายก็วุ่นวายไปอีก แต่วุ่นวายแบบที่เราไม่ชอบ แต่ความยินดีก็วุ่นวายเหมือนกันไม่สงบแต่เราชอบ พอใจ หรือความกลัวความวิตกกังวลความสงสัยมันมีอยู่ใน จิตใจของคนเรานั่นแหละ สงสัยในทุกเรื่องก็ได้ มันเป็นอารมณ์ที่ทำให้ใจเราไม่สงบทั้งนั้น กั้นความสงบของเราไม่ให้เราประสบ ความสุขในสมาธิ เราก็ต้องมาฝึกกัน เมื่อปัญญาเราเห็นโทษจิตที่มันวุ่นวายอย่างนั้นน่ะก็หาทางละ ทำอย่างไรฝึกอย่างไร ให้เกิดปัญญา เราไปเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วรูปนี้มันเป็นความว่างนะ นามก็เป็นความว่างเป็นอนัตตา แต่เรามองอย่างไรมันก็ยังเห็นเป็นอัตตาอยู่ละ ยังเห็นรูปก็ดีนามก็ตามก็เป็นอัตตาอยู่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตน แต่ท่านก็บอกเป็นอนัตตา เราก็ฟัง แต่ก็ไม่แจ้งชัด เมื่อเรามาทำจิตให้สงบ ให้ใจลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เราท่องพุทโธเร็วๆแหละ จิตสงบนิ่งขึ้นมาเนี่ย จะยืนเดินนั่งนอนกับพุทโธ ในที่สุดแล้วจิตสงบนิ่งมาก็เห็นแล้วปิติสุขเกิดขึ้นมา อันนี้ดีมากเลยเนาะอ๋อก็ตั้งใจทำละ เห็นผลแห่งการปฏิบัติก็ตั้งใจภาวนาเลย อันนี้เรียกสมถกรรมฐาน เมื่อพิจารณารูปนาม หรือวัตถุสิ่งของภายนอก เห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เห็นละรูปเป็นความว่าง เป็นขันธ์กองขันธ์นามก็เป็นความว่าง เราเอง เมื่อก่อนก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นตัวเราของเรา เมื่อเราเห็นชัดเห็นว่าไม่ใช่เราเนาะ เป็นรูปเป็นนามไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตก็ผ่องใสขึ้น อันนี้ก็เข้าไปสู่ แก่นของธรรมะ มันต้นไม้น่ะก็มีแก่นนั่นน่ะเป็นสาระสำคัญ ถ้าเราเห็นธรรมอย่างนี้ก็เห็นแก่นเห็นธรรมะ เป็นแก่นธรรม ทำสมาธิมันก็ระดับที่จะ สำคัญพัฒนาไปสู่ปัญญา เข้าไปสู่แก่นถ้าเป็นต้นไม้ก็มันก็เป็นกระพี้ของต้นไม้ เรื่องของศีลก็เหมือนกับเปลือกของต้นไม้ เรื่องความเสียสละทั้งหลายที่การทำบุญทำทานก็เหมือนกับ ใบของต้นไม้ แต่ต้องอาศัยกันทั้งนั้นแหละนะ อาศัยใบอาศัยเปลือก อาศัยกระพี้อาศัยแก่นต้นไม้ถึงจะสมบูรณ์ การปฏิบัติของเราก็อาศัยทั้งศีลทานศีลภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญา นี่ปัญญาเกิดอย่างนี้ก็รู้แจ้งชัดใช่ไหม ไม่สงสัย เป็นปัจจตังเวทิตโพเป็นโยหิติ ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน ที่อุบายที่จะเกิดปัญญาก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเรามีความรู้สึกยินดีชอบใจยินร้ายไม่ชอบใจก็สอนว่าอันนี้ไม่แน่ไม่เที่ยง ความรู้สึกเกิดขึ้นมาเราก็ย้ำอยู่อย่างนี้ไม่แน่นะไม่เที่ยงนะ เราไม่หลงไปเมื่อเราไม่หลงก็เกิดความรู้เท่านั้นแหละ ส่วนที่เราเป็นพระก็ฉันน้อยนอนน้อยเถิดด้วยความเพียรสำรวมอินทรีย์ ก็เพื่อให้มารู้แจ้งตัวนี้ สรุปแล้วต้องการให้สมาธิเกิด ให้อยู่ในศีล สมาธิให้ตั้งมั่นปัญญาเกิด ส่วนฆราวาสก็เหมือนกันล่ะก็อยู่หลักอันนี้แหละให้พิจารณา เมื่อการพิจารณากายก็อาจจะพิจารณาลงลึกซึ้งไปอีกก็ได้ ถ้าเรายังไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแสดงว่ายังไม่สงบก็ต้องทำความสงบก่อน เช่นดูลมหายใจพิจารณากายเป็นอสุภะ พิจารณากายเป็นก้อนธาตุอันนี้เป็นอุบายให้สงบทั้งนั้นต้องฝึกนะไม่ฝึกไม่ได้ ถ้าเราไม่ฝึกจิตจิตมันก็ล่องลอยไปตามอารมณ์ ตั้งแต่เกิดยันเราตายนั่นแหละ ต้องมีแต่ตั้งตัวเราของเราทั้งนั้น เราเป็นลูกต่อมาแล้วก็มีพี่มีน้อง ต่อมาแล้วก็มีเพื่อนต่อมาก็เป็นพ่อเป็นแม่ก็มี ตัวตนทั้งนั้นแหละ เนี่ยเวลาจะสร้างอะไรมีอะไรในโลกมาก ก็เพียงพอที่เราจะใช้สอยอยู่ แต่เราก็ต้องจากไป ผู้ฉลาดก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นเรื่องของบุญกุศล นั้นบุญที่จริงก็คือการปฏิบัติที่จะรู้แจ้งเห็นจริงนั่นแหละในธรรมะ ถ้าศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาเรียกว่ามรรคสมังคี เราจะเห็นชัดทีเดียวว่าไม่ใช่เราจริงๆเราเห็นธรรม ถ้าเราปฏิบัติถึง จุดนี้แหละเราจะเริ่มมั่นใจขึ้นมาทีละน้อยละ เราจะแยกจิตออกจากอารมณ์ได้ มั่นใจขึ้นมาสมาธิทรงตัว เห็นผลแห่งการปฏิบัติ นะให้ตั้งใจฝึกกันอย่างนี้ ทำไปเถอะขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ เป็นปฏิปทาของเราไว้ เมื่อเราทำวัดสวดมนต์นี่แหละ ที่ก็รู้สึกว่ามันอยากจะหยุดบ้างก็อย่าไปหยุด ทำไปเรื่องของบุญ เออถ้ามันอยากจะหยุดเราก็มาคิดเออหยุดฉันข้าวสักวันดีไหมอ่ะ ทำไมเราไม่อยากจะหยุดฉันข้าวบ้างอ่ะ แต่จะหยุดความดีด้านอื่นใช่ไหม มันคนเราเนี่ย ออกกำลังกายเราก็จะเกี่ยงไปเกี่ยงมานั่นแหละแต่ถ้าเกิดจะรับประทานอะไรกันเร็วเลย เนี่ยตัณหามันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็ตั้งใจทำความเพียรทำข้อวัด ญาติโยมก็มีข้อวัดก็คือตั้งเวลาปฏิบัติของเราไว้ สวดมนต์ไตรปิฎกปิโส แปดหมื่นสี่พัน จบ บางคนก็จบไปหลายจบแล้วก็ได้ก็ทำ นะพยายาม ทำด้วยความมีสติ ต้องการให้สมาธิตั้งมั่นและปัญญาเกิดนั่นเอง ให้ตั้งใจกันทั้งพระทั้ง ญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่าน